ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นพิเศษ รอบเช้าและรอบบ่ายของมาดามยู วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิพิเศษวิ่งรูด สาม กับ แปด เจาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง เน้น สามสี่ เจาะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ เน้น แปดหนึ่ง ชุด สาม ตัว สี่สามแปด แนวทางหุ้นจีนพิเศษวิ่งรูด หก กับ ห้า เจาะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ เน้น หกหนึ่ง เจาะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เน้น ห้าสี่ ชุด สาม ตัว เจ็ดหกห้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งพิเศษวิ่งรูด สี่ กับ แปด เจาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง เน้น สี่หก เจาะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก เน้น แปดหนึ่ง ชุด สาม ตัว ห้าสี่แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ